วัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับสาวอุบลคนสำโรงค่ะพี่น้อง หลังจากเกี่ยวเขาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สวัสดีพี่น้องเฮาทุกคนนะคะ หลังจากเกี่ยวเขาแล้วก็มาเอาฟางไว้ให้งัวค่ะพี่น้องแน่ ฟางต่อค่ะพี่น้อง รถไถนา นี่มื้อนี้ก็สิมาขนฟางค่ะพี่น้อง อ่ามาขนฟางกับน้องบอด ไปใส่โกดังเก็บฟางเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่จะเอาไว้ให้งัวค่ะพี่น้อง นี่แหละเกี่ยวเขาแล้วก็ นี่อัดฟาง เก็บฟางค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็บ่เอาหลายค่ะพี่น้อง ขอแต่ว่าได้จักเอ่อ สามสามร้อยก็โคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะสามร้อยก็สิเต็มโกดังพอดีค่ะพี่น้อง อ่าโกดังเอ่อเก็บฟางก็ สิได้อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าคนละค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ ปีนี้ก็สิ เอาประมาณสามร้อยค่ะพี่น้องก็สิให้แม่นำเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องหลังจากเกี่ยวเขาแล้วอ่าเกี่ยวเขาแล้วก็ มาเก็บฟางต่อ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึงค่ะพี่น้องเพิ่นอัดฟางไว้ให้แล้วเพิ่นก็เอาเป็นเอ่อเป็นกองไว้ให้ค่ะพี่น้อง เป็นกองฟาง มื้อนี้สาววงคนสำโรงก็เลยว่า มาเก็บฟางกับน้องบอดก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะย่านฝนตกค่ะพี่น้องย่านฝนตก จึงได้ก็ เอ่อ ขอบคุณกำลังใจทุกคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่เขามาให้เอ่อกำลังใจสาวอุบลคนสำโรงค่ะพี่น้อง สาวอุบลคนสำโรงก็สิพัฒนาคอนเทนต์มีเสียงหัวเราะต่อไปค่ะพี่น้อง <laughs> เสียงหัวเราะต่อไป นี่ ขนฟางค่ะพี่น้อง นี่ น้องบอสกำลังขนฟางค่ะพี่น้อง ก็ดีแน่ที่เอ่อเอ่อรถอัดฟางเพิ่นเอ่อเอาไว้เป็นกองให้ค่ะพี่น้องเพิ่นก็นับเนาะ เพิ่นก็นับนะมันก็สิเป็นกองเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นกองไว้ให้มันก็สิเอ่อขนง่ายค่ะพี่น้อง ก็สิได้ขนง่ายกว่าเก่าเนาะ นี่ สาวบงคนสำโรงก็เลยแวะมาทักทายพี่น้องเฮาทุกคนเนาะ อยากออกมาขอบคุณกำลังใจทุกคนแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาให้กำลังใจสาวอุบลคนสำโรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า ก็ สู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ่อก็สิคิดคอนเทนต์แล้วก็พัฒนาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆวันไหนเหนื่อยอันบ่ว่างก็สิบ่ได้แวะไปหาพี่น้องเฮาทุกคนมื้อใดว่างก็สิได้แวะไปทักทายพี่น้องเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่สาวบงคนสำโรงก็ อ่าถ้าบ่ได้บางบางทีก็บ่ได้อ่าตอบคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะจังได๋ก็อย่าว่ากันเด้อบ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าก็ยากเนาะเพราะว่าลบลบคนเดียวค่ะพี่น้องเลี้ยงงัวแน่เอ่อแล้วก็ เอ่อลบหน้าลบหลังค่ะพี่น้องเนาะผู้เดียว นี่แหละมื้อนี้ก็สิมาขนฟางคุณน้องบอสเพิ่นกำลังเอ่อ เอ่อเอาฟางขึ้นรถเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นรถไถนาเนาะค่ะพี่น้อง รถไถนายุคสมัยตะกี้ค่ะพี่น้อง รถไถนายุคแต่ก่อนค่ะพี่น้องเนาะ ยุคแต่ก่อนนี่แหละก็นี่แหละก็เลยเอามาขนก่อนค่ะพี่น้องอ่า สาวอุบลคนสำโรงกะอ่าขอบคุณพี่น้องเฮาทุกคนที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะสาวอุบลคนสำโรงกะสิสู้ต่อไปแล้วค่ะพี่น้องพัฒนาคอนเทนต์ให้พี่น้องเฮามีเสียงรอยยิ้มมีหัวเราะต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอ่อคลิปตลกคลายเครียดก็ขอบคุณพี่น้องเฮาทุกคนสาวอุบลคนสำโรงกะสวัสดีพี่น้องเฮาเด้อค่ะสวัสดีจ้า